เราเคยรับใบปลิวหรือโบรชัวร์นะครับมากับมือแล้วแล้วเราก็ทิ้งไปเลยไหมครับโดยที่เราไม่ทันได้ดูเลยนั่นก็เพราะว่าคนที่แจกครับเขาแจกไปสุ่มๆโดยที่ไม่รู้ว่าคนที่ได้รับนั้นครับเป็นกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่าธุรกิจโรงแรมของพี่น้องก็เช่นเดียวกันครับก็อาจจะมีการที่ไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร target market target group เราคือใครดังนั้นเวลาเราโปรโมทหรือเราสื่อสารเนี่ยเราก็จะเสียทรัพยากรต้นทุนต่างๆเกี่ยวกับใบปลิวค่าโฆษณายิง ad ไปมั่วๆนะครับโดยที่เขาอาจจะไม่ใช่เป็นกลุ่ม target ของเราดังนั้นมันก็ทำให้เราสูญเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปโดยเปล่าประโยชน์โดยเฉพาะในเรื่องของเวลาที่เราเสียเวลากับกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ใช่กลุ่ม target ของโรงแรมของเราไปมูลค่าเหล่านั้นพี่น้องเสียให้กับมันไปแล้วเท่าไหร่ล่ะครับน่าจะเป็นหลักแสนหลักล้านแล้วนะครับดังนั้นนะครับวันนี้ผมมีคอร์สพิเศษนะครับที่จะมาแนะนำนะครับสอนจับมือพี่น้องให้ได้ทำนะครับว่าการที่ทำ Market Research นะครับการหากลุ่ม Target Market ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่เปิดอยู่แล้วแล้วจะ rebrand หรือทำ retarget ใหม่เราจะได้รู้ว่าโรงแรมของเราเนี่ยมี demand จากกลุ่ม target เหล่านี้หรือไม่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายต่างๆที่ทำไปแล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากมายให้กับเรานะครับไม่เกิด Impact เท่าที่ค่าใช้จ่ายที่เราสูญเสียวันนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ